สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่า พลังงานบวกบวก energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ขอบคุณคนที่น้อมรับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ยินดีรับน้อมรับได้รับแบบนี้นะคะ สิ่งไหนดีที่คุณคิดว่า อุ๊ย ฉันชอบคลิปนี้จังเลย ดีมากๆ ฉันอยากแชร์ให้แม่ฉัน ฉันอยากแชร์ให้ญาติฉัน นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญนะคะ ขอบคุณคนที่เอ่อไม่ข้ามโฆษณานะคะ แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เหมือนแม่หมอยิ่งยิ่งขึ้นไป เราจะเจริญไปด้วยกัน เราจะรุ่งเรืองร่ำรวยไปด้วยกันนั่นเองนะคะ รวยแบบเหลือเหลือเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แล้วก็ได้เอ่อเป็นอานิสงส์ให้กับคนอื่นด้วยนั่นเองนะคะ มาค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำว่าความมืดมิดที่ครอบงำจิตใจคุณอยู่นะคะ ความมืดมิดที่ครอบงำจิตใจคุณณช่วงเวลานี้ คุณจะหลุดพ้นออกไหมนะคะ ความมืดมิดที่ครอบงำคุณอยู่ คุณจะหลุด คุณจะหลุดพ้นไหม วันนี้เราเอาไพ่ใบใหม่มานะคะ มันจะมีความมืดมิดอยู่นะคะ ทุกคนจะมีจุดดำของตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ นะคะ มียายแหลมอยู่นะคะ มาค่ะ นะคะ มาเลยนะคะ อู้ ทุกคนดีมากๆเลยไพ่ใหม่นะคะอ่ะนะคะ สเตน คุณเป็นคนเข้มแข็งจงเข้มแข็งนะคะ คุณเป็นคนว่านอนสอนง่ายกับบางคน บางทีคุณก็แข็งแกร่งดั่งภูผากับบางคนนะคะ เป็นได้ทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตรงไหนไม่มีความสุขให้เดินออกมา อย่าไปอ่อม อย่าไปยมนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ บางคนได้เดินออกมาแล้ว จากจุดที่ไม่มีความสุขนะคะ เพื่อแสวงหาความสุขให้กับตัวเอง นั่นเองนะคะ ความมืดมิดของคุณ คุณกำลังจะเดินออกมาจากความมืดมิดของคุณนะคะ ดีแล้วค่ะ ดีมากๆเลย เรายินดีด้วยถ้าใครตื่นรู้แล้ว แล้วก็นะคะ อย่าไปอ่อม อย่าไปยมนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราแบบว่าไม่เกินสามเดือน เดี๋ยวเราทำมีตติ้งให้นะคะ จะได้ตื่นรู้ด้วยกันนะ คนที่เดี๋ยวเราหา เอ่อ ทำ planning ของเราก่อนนะคะ แล้วเราก็จะสมัครนะคะ ให้ทุกคนแบบว่า อบรม คล้ายๆอบรมสัมมนาวิ ไม่ ไม่เชิงวิชาการค่ะนะคะ เดี๋ยวทำให้ทุกคนนะ ทุกคนจะได้ แต่ว่าเรารับแค่ ยี่สิบ คนนะทุกคนนะคะ เพราะว่าเราก็ครอบคลุมเยอะไม่ได้อะค่ะ เรากลัวนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างที่มานะทุกคนนะ นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ อ่ะนะคะ มาถามนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกยังไงคะ อุ๊ย คุณเก็บซ่อนอารมณ์ได้เก่งมาก ตอนนี้คุณเก็บซ่อนอารมณ์ของคุณนะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณเนี่ย คุณไม่อยากให้ใครได้รู้เลยว่า ตอนนี้คุณทุกข์แค่ไหน คุณสุขแค่ไหน แต่ที่แน่ๆมันก็เก่งค่ะ ถามว่าเก่งไหม คุณเก่ง คุณเก็บซ่อนอารมณ์ เก็บซ่อนความรู้สึก ไม่อยากให้ใครได้เห็น ไม่อยากให้ใครได้รู้ ไม่อยากให้ญาติ ขออนุญาตปรับแสงนะคะ ไม่อยากให้ญาติของตัวเองเศร้าสร้อยกับตัวเองนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ คุณเก่งมากเลยนะ ตัวตนของคุณ คุณซ่อนอารมณ์ของคุณได้ดีเยี่ยมนะคะ ไม่กระโตกกระตาก ไม่แบบวีดวายวูวีว้าวอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ เก่งมากเลยนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ความมืดมิดที่ครอบงำจิตใจคุณตอนนี้คุณครอบงำนะคะ ครอบงำจิตใจตัวเองได้แล้ว คุณได้ตื่นรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ ที่รักทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บนะคะ แล้วคุณจะหาเงินทาง คุณจะหาทางออกกับชีวิตได้นะคะ สิ่งที่คุณเก็บงำซ่อนเร้นหรืออะไรก็ตามนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของคุณที่คุณไม่กล้าบอกใครนะคะ แล้วคุณจะหาทางออกในชีวิตของคุณได้ในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งต่างๆคุณได้เดินออกมาเห็นไหม คุณออกเดินออกมาจากความมืดมิดต่างๆ ที่มันอยู่ในจิตใจค่ะ คุณที่มันฝังมันเยือกเย็นมากๆ แล้วคุณก็ไม่สามารถบอกใครได้ปัญหาต่างๆในจิตใจคุณดิ่งลงเข้าดิ่งลึกเลยค่ะ แต่ตอนนี้คุณกำลังเดินออกมาแล้วนะคะที่รัก Congratulation นะ ใครที่มาดูคลิปนี้ขอให้เป็นตามคลิปนะคะ คุณได้เดินเปิดม่าน แต่ก่อนคุณนี่โอ้โหอุดอู้อยู่กับอะไรก็ไม่รู้จมปักอยู่กับความมืดมิดความคิดดับๆ ความคิดที่มีแต่อสุรกาย ความคิดที่มีแต่สีดำสีเทา แต่ตอนนี้คุณกำลังจะเดินออกมาจากความมืดมิดความสีดำสีเทา คุณได้เจอสีขาวแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังเดินออกมานะคะ จากความมืดมิด ความมืดดำในชีวิตของคุณที่คุณกำลังจมดิ่งอยู่นั่นเองนะคะ แล้วตื้อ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 เพราะอะไรรู้ไหมคะ เนี่ยเมื่อคุณรักตัวเองคุณจะได้หลุดพ้น คุณเดินออกมาเห็นไหมคะ คุณรักตัวเองแล้วคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขนะคะ เห็นไหม คุณเดินออกมาแล้วก็เดินออกมาแบบชัยชนะ แบบมีไฟส่องนำทาง ไม่ได้เดินออกมาแบบ จะถอยดีหรือไม่ถอยดี แต่คุณเดินออกมาด้วยมีสัมภาระ มีจิตใจที่แน่วแน่นะคะ เพื่อจะได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน และผู้มีความสุขเหมือนแม่หมอนั่นเองนะคะ เป็นผู้เจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะคะ เป็นผู้ให้ให้กับหลายๆคนนั่นเองค่ะนะคะ แม่หมอบางทีแม่หมอก็ เอ่อ ก็เศร้านะคะ แต่ว่าไม่ ไม่เศร้าถึงห้านาที เพราะมันผ่านจุดเศร้ามาเยอะแล้ว เพราะว่าเราได้ช่วยคนนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้คนที่ยังอ่อมยังยมเนี่ย ให้เขาได้ตื่นรู้นั่นเองนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ และอะไรล่ะจ๊ะ สิ่งดีงามก็จะเข้ามานี่คือแปดไม้เท้านะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากสิ่งที่มีปัญหางานเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความมืดมิดนะคะ ได้หลุดพ้นเพราะความแข็งแกร่งของคุณ แม้ในยามคุณเดินออกมานะคะ มีตอนแรกมีแค่สองไม้เท้า มีแสงสว่างแค่แสงเดียว แล้วจากนี้มีแสงสว่างพุ่งทะยานเป็นดาวหาง คุณเห็นไหม แสงไฟของคุณนะคะ มันพุ่งทะยานออกมาจากนะคะ ความมืดมิดเรียบร้อยแล้ว ไฟในกายคุณ ไฟในใจคุณ มันพร้อมจะลุกขึ้นสู้ และตอนนี้มันลุกขึ้นสู้พุ่งทะยานนะคะ มีความฮึกเหิม ฮึกเหิม มีความกระตือรือร้นที่จะนะคะ มีความสุข ให้มีความสุขเหมือนแม่หมอ บางคนอยากมีความสุขเหมือนแม่หมอ ทุกคนมีความสุขได้ค่ะ นะคะ นะคะ ทุกคนมีความเป็นเอกลักษณ์ในของตัวเอง และตอนนี้คุณได้เดินออกมาแล้ว แสงสว่างกำลังนำพาให้คุณได้ไปเจอสิ่งดีๆ ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ วิ ทุกคน เราบอกแล้วไง คุณกำ เมื่อคุณดำดิ่งสุดๆนะคะ คุณเก็บงำความรู้สึกต่างๆ แสงสว่างนำพาให้คุณจากที่คุณโดดเดี่ยว คุณเดินอยู่คนเดียว แล้วแสงสว่างนะคะ แปดไม้เท้าที่เป็นแสงพุ พุที่มีแสงสว่างมากขนาดไหนนะคะ เขาจะนำพาให้คุณได้ไปเจอมิตรใหม่ มิตรแท้นะคะ มิตรที่นะคะ ทำให้คุณมีความสุข บางคนจะได้เฉลิมฉลอง เมื่อคุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณจะได้เฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างด้วยซ้ำนะคะ นี่คือนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับแบบจุกๆ สามเวลาเลยจ้านะคะ นี่คือความมืดมิด คุณกำลังได้หลุดพ้นออกจากนะคะ จุดดำที่คุณสร้างไว้ และอะไรคะนะคะ ดะบางคนนะคะ แฮงแมนค่ะ นะคะ เขาเรียกว่าคุณช่วงจังหวะชีวิตความมืดมิดของคุณเนี่ย คุณรอมาสักพักแล้ว คุณยังไม่ตื่นรู้ บางคนนะคะ ทำสมาธินิ่งสงบ แล้วคุณจะตื่นรู้ด้วยตัวของคุณเอง นั่นเองนะคะ ขนาดดีแฮงแมน คุณก็มีความสุขนะคะ ไม่ใช่แฮงแมน ไม่มีความทุกข์นะคะ มีค่ะ มี แต่ว่าคุณตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ แล้วอะไรล่ะคะ คุณชนะทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเป็นสาวงามในยามค่ำคืน คุณดูสิคะราชินีถือดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สวยและรวยมากนะคะ คุณสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสู้กับจิตใจคุณเอง กลายเป็นคนที่พราวทั้งจิตใจนะคะ ทั้งจิตใจ ทั้งการงาน ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง คุณชนะใจตัวเอง จากเป็นแบบความมืดมน ใส่เสื้อผ้ามืดมืดมิดมิด ตอนนี้คุณใส่เสื้อผ้าสีขาว แสดงว่านะคะ ชีวิตคุณเปล่งประกายเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะนะคะ ราชินีถือดาบนั่นเองนะคะ ความแข็งแกร่งในตัวคุณ มันจะทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความมืดมิดนะคะ แล้วต่อค่ะ The Chariot นะคะ The Chariot นะคะ บางคนนะคะ จะได้เดินทางนะคะ บางคนเดินออกมาแล้ว และเดินออกมาจากจุดที่มืดมิด แล้วได้รับโอกาสแบบคาดไม่ถึงแบบไม่คาดฝัน เพราะอุปสรรคครั้งนี้มันหนักหน่วงมากนะคะ ที่คุณไม่กล้าบอกใคร คุณก็กล้ากล้ากลัวกลัวตอนเดินออกมาจากความมืดมิดในชีวิต เป็นความเสี่ยงในชีวิตนั่นเองนะคะ แต่พอเดินออกมาก้าวหนึ่งแล้ว คุณก็จะก้าวต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่คุณไม่กล้าก้าวออกมา ตราบนั้นคุณก็จะไม่มีความกล้า แต่ถ้าคุณได้เดินก้าวมาก้าวหนึ่งแล้ว คุณจะมีความกล้ามากขึ้น และนะคะ เราบอกเลยบางคนนะคะ จะไปสู่เป้าหมายที่คุณใฝ่ฝันไว้ด้วยความเร็ว เร็วแบบจรวดเลยค่ะ เร็วแบบนี้เลยค่ะ เร็ว เร็วแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พลุเลยค่ะ ใช่พลุไหม โอ๊ย เร็วแบบปืน ปืน ปืน เขาจุดปืน จุดพลุนะคะ เร็วแบบพลุเลยค่ะ แสงสว่างของพลุจะนำพาให้คุณนะคะ บางคนนะคะ ทำธุรกิจมีเป้าหมายของตัวเองนะคะ ได้เดินทางไกลนะคะ ได้เดินทางไกลไปศึกษาดูงานต่างประเทศด้วยนั่นเองนะคะ บางท่าน นะคะ แล้วก็นะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณคุณรู้ไว้เลยนะคะ ว่ามันจบแล้วปัญหาความมืดมิดในจิตใจคุณ นับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ฝังคุณได้ฝังมันลงแล้ว ฝังความมืดมิดมาแล้วนะคะ มีแต่ความสว่างเท่านั้นที่ในชีวิตคุณ นับจากนี้คุณพูดเลยนะว่า นับจากนี้ความมืดมิดในใจฉัน ความมืดมิดที่ฉันปักมันลงไว้ฝังไว้ให้มันจมดิ่งข้างในเลยค่ะ อย่าให้มันเกิดขึ้นมาอีก นี่ค่ะ คุณได้ปักลงแล้วนะคะ จะไม่มีความมืดมิดในใจคุณอีกแล้วนะคะ แล้วอะไรล่ะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่สง่างามนะคะ ดุจดั่งพระราชินีถือดาบ และพระราชาถือดาบนะคะ ความเข้มแข็งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เราเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เข้ามาดูเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เห็นไหมคะ คุณศึกษาหาความรู้ หลุดพ้นออกความมืดมิดของตัวเองได้อย่างเก่งและเฉลียวฉลาดนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถนั่นเองนะคะ คุณได้ตื่นรู้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วคุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะ เงินทองที่มันเคยหายากนะคะ เงินทองที่มันเคยหายากมันก็จะได้มาอย่างง่ายๆ สบายๆนะคะ งานการการดูคุณดูดิคะ ประตูเงินประตูทองของคุณได้เปิดออกแล้ว คุณเห็นไหมนะคะ คุณสามารถดูได้เลยนะคะ ว่าจะเอาเงินวางไว้ตรงไหน นี่ทำตู้เซฟเก็บเงินเลยนะคะ นี่คุณกำลังทำตู้เซฟเก็บเงิน เมื่อคุณได้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน หลุดพ้นออกจาก นี่ปิดกำแพงเลย แล้วก็เอายันเงินมา มาปิดผนังกำแพงเลยค่ะ มีแบบ อุ๊ย รวยอะ รวย รวยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ บางคนจะมีการเจรจาด้วยซ้ำกับใครบางคนนะคะ แล้ว โอ้โห ตัวตนของคุณนะคะ เป็น King of นะคะ ราชินีถือไม้เท้า ตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนเก่ง คนเก่งมีทักษะ มีฝีมือ เป็นคนฉลาด ชอบเข้าสังคม ชอบเรียนรู้อะไรแปลกใหม่ ไม่หยุดอยู่กับที่ นั่นเอง นี่คือตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่กับที่ เป็นคนไฮเปอร์นะคะ นะคะ แล้วก็ชอบเข้าสังคม ชอบแต่งแต่งตัว ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วยังไงต่อคะ ความมืดมิดที่มันครอบงำในใจคุณ เราบอกเลยนะ คุณได้เดินออกมาแล้ว บางคนกำลังพอได้ดูคลิปนี้ คุณก็กำลังจะเดินออกมา นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อล่ะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงโลกใบใหม่ของคุณอีกครั้งนะคะ คุณจะเป็นคนเก่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะเลิกอ่อม เลิกยมนะคะ นั่นเองนะคะ มีความมาดมั่น มีความทะเยอทะยาน พร้อมจับดาบสู้นะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรคุณก็จะสู้นะคะ เพราะคุณเป็นถึงราชาถือดาบ นั่นเองนะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสใหม่ๆให้คุณได้รับเลือก บางคนจะได้โอกาสได้นั่งตำแหน่งใหญ่ๆ บางคนจะได้โอกาสทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เมื่อคุณได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งมาจากไหนคะ มาจากตัวคุณเอง คุณสร้างความอ่อมความยมกับตัวคุณเอง คุณก็ต้องแก้ด้วยตัวคุณเอง ก้าวออกมา คุณต้องบอกตัวเองว่าอย่างนี้นะคะ ฉันต้องลุกขึ้นสู้ดิ ฉันจะไม่อ่อม ฉันจะไม่ยม ฉันจะไม่ตัวปล่อยให้ตัวเองโทรมแบบนี้ พูดอย่างนี้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ ชีวิตนี้นั่งกินนอนกินเลยค่ะ เป็น ดี เอ็ม เพจ เห็นไหม มีทอง มีทุกสิ่งทุกอย่าง เนรมิตได้เฉกเช่นราชินี นอนในผ้าแพรสวยๆหรูๆ มีรองเท้านะคะ อ้าวโห นะคะ เราไม่บอกนะคะ แล้วก็ชุดสวยงามมาก นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ นี่คือรางวัลชิ้นใหญ่ รางวัลชิ้นโบแดงที่คุณจะได้รับ เมื่อคุณได้หลุดพ้นออกจากความมืดมิดในตัวคุณ ไม่มีใครจะดึงคุณออกมาได้เท่ากับตัวของคุณเองนะคะ เหมือนแม่หมอเนี่ย แม่หมอก็ดึงออกมานะคะ ดึง ดึงตัวเองออกมาจากความจม จมดิ่งนะคะ มันแค่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บางทีอะเราเข้าใจเลยค่ะ การที่แบบว่าคนที่แบบจุดดิ่งสุดแล้วมันเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ มันเป็นยังไงนะคะ เราถึงจุดนั้นแล้วเราเลยถึงมากล้าพูดกับทุกคนได้ไงคะว่ามันจะมีทางออกเสมอ เมื่อเรามี มัน มันจะไม่มีทางตันนะคะ ทุกคน มันจะมีช่องแคบๆเล็กๆให้คุณมองตัวเองว่าคุณอย่าเป็นแมลงวันนะ ถ้าคุณเป็นแมลงวันคุณจะไม่มองด้านข้าง คุณจะ เอ่อ ชน ชนกระจกอย่างเดียวเลย ทั้งที่มีมันก็มีช่องเล็กๆ ให้คุณบินออกไปอยู่นะคะ แต่คุณก็ถ้าคุณเป็นแมลงวัน คุณจะสุดท้ายคุณก็ตายแบบแมลงวันนะคะ คือชนกระจก มันเห็นกระจก มันคิดว่า มันคิดว่าตัวมันอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า นั่นเองนะคะ มันก็ชน ชน ชน ทั้งที่มันหาทางออกได้นะคะ มันมีช่องที่ เออ ประตูกระจกมันเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไปข้างหน้าอย่างเดียว มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่านะคะ คุณหาทางออกของคุณเองได้ เมื่อคุณมาดูแรนดอมนี้คุณจะเก็ต แล้วคุณจะฮีลใจตัวเองได้ นั่นเองแล้วคุณจะได้รับอะไรคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง เป็นเจ้าเมืองเลยจ้ะ เป็นเจ้าเมือง เป็นแม่เมืองเลยจ้า เป็นพ่อเมืองเลยจ้า Temperance วิเราชอบมากเลยทุกคน ทุกคน Temperance นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรคะ โยกย้ายสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ บางคนนะคะ ได้ย้ายที่อยู่อาศัย บางคนได้ย้ายตำแหน่งนะคะ ไปอยู่บ้านเกิด บางคนได้ย้าย บางคนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ย้ายนะคะ ถ้าดูแรนดอมนี้นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนที่นอนนะ เอาที่นอนมาซัก มันก็เหมือนเป็นการโยกย้ายปรับเปลี่ยนภูมิ อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ ให้ตัวเองมีสุขภาพดีขึ้น นั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมาแล้วค่ะ สวยมาก นางฟ้ามาบอกเลยค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดี ก็คือเปลี่ยนแปลงความมืดมิดในใจคุณ เข้าสู่โหมดนะคะ พลังแห่งความหล่อแห่งความสวยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อ เรามาดูต่อค่ะ The Fool แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะมีความสุขเหมือน เหมือนเด็กน้อยที่เกิดใหม่ คุณอย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง ให้คุณรักเม็ดเลือดขาวที่มันต่อสู้กับเชื้อโรคแทนคุณน่ะนะคะ เราฟังบางคนนะ แบบโอ๊ยแบบ อ่านคอมเมนต์แล้วเราก็บอกว่าทำไมไม่รักเม็ดเลือดขาวตัวเองเลยอะ รู้ไหมว่าเม็ดเลือดขาวมันต่อสู้กับเชื้อโรคหลายล้านพันล้านตัว กับคุณน่ะมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ แล้วคุณก็ต่อสู้กับนะคะศัตรูของคุณน่ะมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ ศัตรูของคุณคือใคร ศัตรูของคุณก็ ตัวสเปิร์มของพ่อนั่นแหละค่ะ ที่เป็นร้อยล้านตัวคุณเก่งมากขนาดไหน แล้วคุณจะมาอ่อม แล้วคุณจะมายมทำไมอะคะนะคะ คุณปล่อยตัวเองให้ได้รับอิสระได้แล้ว เพราะช่วงนี้ชีวิตคุณกำลังจะผลิใบนะคะ เป็น The Fool นั่นเองนะคะ จากที่แบบอ่อม จากที่ยม ยิ่งได้มาฟังแม่หมอนะคะ ความมืดมิดในใจคุณจะไม่มีแล้วค่ะนะคะ มันได้ผลัดเปลี่ยนแล้วนะคะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อเนาะนะคะ ขอให้ออกมาดีๆนะพ่อ นะคะ พ่อจ๋า King of Pentacles ทุกคน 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 แล้วยังไง มันเป็นไพ่ใบใหม่นะทุกคน เราต้องดูก่อนนะคะ ไพ่ใบใหม่ King of Pentacles จาก The Fool คุณปล่อยตัวเองให้มีอิสระ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นคะ King of Pentacles เงินจะเข้ามานะสิคะ ราชาโชคโฉลกเฉลา ราชาโชคแห่งราชาแห่งมหาอุด เพราะว่าทำไมเราถึงบอกว่าราชาโชคและมหาอุดเป็นถึงราชานะคะ ราชาถือดาบอีเอ็มเพสราชินีถือดาบนะคะ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงจากชีวิตใหม่ๆ The Fool คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นแล้วเงินก็จะเข้ามา เงินเข้ามาไม่ใช่ห้าสิบหกสิบ ไม่ใช่ร้อยสองร้อย เงินเข้ามาเป็น The Fool Fool แบบ King ถือเหรียญน่ะนะคะ เข้ามารัวๆ เมื่อคุณได้เปลี่ยนภพ เปลี่ยนภูมิคุ้มกันของตัวเองจากความมืดมิดสู่ความสว่างทุกคน นะคะ เราตื่นเต้นนะคะทุกคนนะคะ คุณจะมีบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่างภายในปีนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอกาสของคุณประตูประตูแห่งความแสงสว่างเปิดแล้ว เพราะว่าคุณได้เดินออกมาแล้ว นั่นเองนะคะ คุณก้าวเท้าแรกออกมา นั่นคือชัยชนะแล้ว เมื่อคุณกล้าก้าวเท้าแรกออกมานะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งว่าแม่หมอนะ แป๊บนึงนะคะ แม่หมอขอฮึบก่อนนะคะ เผื่อบางคนไม่ชอบแม่หมอแป๊บนึง หกเหรียญค่ะทุกคน หกเหรียญ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่จริงๆนะคะ ได้รับเงินก้อนโตบางคนลูกหนี้เอาหนี้มาคืนนะคะ บางคนลูกหนี้เอาหนี้มาคืน เป็นคิงถือเหรียญนะทุกคน เป็นดาวมหาอุดอะนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ ความโชคดี การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชีวิตคุณจะเกิดภายใน แล้วแต่คุณจะตั้งนะคะ แต่ว่าเราตั้งเป็นเจ็ดวันนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ The Magician นะคะ The Magician นะคะ คุณสามารถดึงดูดเงินได้ตัวของคุณเอง ยิ่งมีความสุข ยิ่งหัวเราะ คุณมีความรู้ความสามารถ ดึงคุณมีทักษะที่เหนือกว่าใคร คุณจงชมตัวเองว่า เฮ้ย แก แกมันสวยมากเลยว่ะ แกมัน โห โคตรมีออร่า ใครเดินไปไหนก็มอง ใครเดินแบบ แกเดินไปไหน คนอื่นก็มอง คนอื่นก็พูดเพราะของแก แกมีอะไรดีหรือเปล่า แกใส่สาริกาลิ้นทอง แกมีหน้าหน้าทองหรือเปล่า เนี่ย เพื่อนชอบถามแม่หมอแบบนี้นะคะ เวลาไปถ่ายรูปหรือว่าอะไรด้วยกันเนี่ย อืม นะคะ แม่หมอก็บอกว่า มี อย่าบอกว่าไม่มีนะคะ เวลาใครชมว่าเราสวย เฮ้ย ทำไมแกสวยจังวะ แกตึงต้องแต่งชุดนี้ก็สวย ชุดนี้ก็สวย อืม ขอบคุณ ก็เราเป็นคนชอบแต่งตัว เนี่ย เวลาใครชมเรานะคะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย อ๋อ น้อง น้องความสุข น้องหัวโต ทำไมวันนี้น้องสวยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ชุดนี้สวยมาก แต่งอย่างนี้บ่อยๆนะ ห้ามพูดบอกว่า แหม แบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปย้อนแบบนั้น ให้บอกว่า ขอบคุณค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยินดีค่ะ หนูชอบมากเลยคนชมเนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย ให้เปลี่ยนคำพูดนะ นะคะ แล้วคุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะคุณเป็น The Magician นั่นเอง นับจากนี้ชีวิตใหม่ของคุณได้ก้าวออกมาจากสิ่งอะไรต่างๆ ทุกคน ทุกคน นับจากนี้ นับจากนี้ เราขอ เราขอแป๊บนึงนะ นับจากนี้ ทุกคน ทุกคนนะคะ ทุกคนรู้ไหม ราชินีถือเหรียญและราชาถือเหรียญ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะหลุดพ้นออกจากความมืดมิด และคุณจะก้าวเข้าสู่ความเป็นอภิมหาเศรษฐี ความเป็นเศรษฐี ราชาถือเหรียญ และราชินีถือเหรียญ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เห็นไหมคะที่เราบอกนะคะ ทุกค น ราชาถือเหรียญและราชินีถือเหรียญน่ะ ทุกคนดูนี่ แล้วอันนี้อยู่ตรงนี้นะ จากความกล้าหาญตรงกันด้วยค่ะ คุณเห็นไหม ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ กลายเปลี่ยนเป็นจากความเข้มแข็ง สร้างพลังให้กับตัวเอง แล้วสร้างงานสร้างเงินเงินเข้ามารัวๆ เป็น The Empress นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เห็นไหมคะ คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา แล้วอยู่ดีๆนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแบบรวดเร็วนะคะ ในเจ็ดวันนี้แล้วค่ะ แล้วคุณจะมีโชค หรือว่าคุณอยากให้เกิดช่วงไหนก็แล้วแต่นะคะ แล้วคุณจะเป็นราชาถือเหรียญ แล้วมีคนเอาเงินมาให้ หรือคุณรวยเข้ามา คุณอาจจะรวยจากการขายที่ขายทาง หรือรวยจากอะไรเราไม่รู้นะ แต่มันคือราชาถือเหรียญ คือที่สุดของที่สุด แล้วคุณจะมีเงินบางคนที่ติดหนี้คนก็จะเอาเงินไปชดใช้คนอื่น บางคนจะมีลูกน้องเอาเงินมาให้ แล้วคุณจะยิ่งดึงดูดเงินเข้ามา ดึงดูดเงินเข้ามายังไม่พอ ดึงดูดคู่ชีวิตเข้ามา ซึ่งเป็นคู่ชีวิตที่รวย รวย รวย ใครเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่รวย ใครเป็นผู้หญิงที่รวย คุณจะเจอผู้ชายที่รวยนะคะ ใครเจอ มันคือดึงดูดซึ่งกันและกัน มันคือแม่เหล็กแห่งการตื่นรู้ แม่เหล็กแห่งการดึงดูดนะคะ นับจากนี้ชีวิตคุณมีแต่ความแสงสว่าง มีแต่ความออร่านะคะ ต่อเลยค่ะทุกคนขออีกสักนิดนึงได้ไหมนะคะ ทุกคนอยากขำหัวเสียงหัวเราะแม่หมอนะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ ขออีกลุ้นลุ้นเหมือนกันนะคะทุกคน อัศวินถือ อัศวินถือดาบนะคะ สู้ไปข้างหน้าเห็นไหมคะ คุณได้ก้าวมาข้างหน้าเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เดินต่อไปนะคะ สู้ไปข้างหน้าแล้วก็เดินต่อไป อัศวินถือดาบ แล้วไงต่อคะ อัศวินถือดาบมันนะคะ มันยังคางแข็งใจอยู่นะคะ ก็เลยต้องเปิดต่อ อัศวินถือดาบจ้า บางคนนะคะ เห็นไหม คุณมีการต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่สามไม้เท้า ที่คุณสู้ออกมาเป็นอัศวินถือดาบนะคะ เมื่อคุณมีเงินมีงาน มีอะไรที่ครบสมบูรณ์แล้ว เมื่อคุณก้าวออกมาก้าวที่หนึ่ง คุณก็จะก้าวต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคง มีบ้าน ไม่ใช่เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เช่น มีโรงงานใหม่ มีคุณมีบ้านของคุณอยู่แล้ว แต่คุณอยากมีเพิ่มอีก อยาก นอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น คุณมีบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะคะ แล้วคุณอยากเพิ่มบ้านขึ้นมาอีก นี่คือสามไม้เท้า คุณจะต้องก้าวไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ อันนี้ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไพ่ร้าย นี่คือความสุขสามไม้เท้าและอัศวินอัศวินถือดาบ นั่นเองนะคะ โอ้โหทุกค น เราขอแสดงความยินดีอย่างใหญ่หลวง คุณจะมีเงินเป็น The Empress นะคะ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ หกเหรียญ The Magician ฟ้าหลังฝนคุณก้าวมาออกเป็น step step เป็นผู้กล้าหาญ เป็นราชินี ถ้าใครเป็นผู้หญิง ผู้หญิงจะตื่นรู้ก่อนผู้ชายนะคะ แล้วคุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตมันได้จบไปแล้ว แล้วคุณก็จะเป็นราชาถือดาบ แล้วจะมีเงิน เงินเข้ามา มีหุ้นส่วนเข้ามาเจรจาต่อรองกับคุณ คุณจะมีโอกาสมากมายเข้ามา และชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยน ฟ้าหลังฝน ฟ้าใหม่ของคุณ โคตรดีเลย เราบอกเลย ฟ้าใหม่ของคุณ โคตรสดใส ฟ้าใหม่ของคุณคือรวย รวย รวย ค่ะ ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ